ก่อนเจอแบ็คแฮมเนี่ยพี่ไบร์ทเคยเจอแมนยูแบบทั้งทีมมาแล้วถูกปะ
ไม่ทั้งทีมเจอแค่ตอนนั้นเจอ3คนแต่เป็นแบบเป็นสามนักเตะตัวหลักแล้วกันผมเป็นตัวหลักจริงๆตื่นเต้นทั้งสองครั้งเลยครับดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้เจอคือผมชอบแต่ครั้งที่เก็บอาการไม่อยู่แล้วแบบตื่นเต้นจริงๆคือครั้งแรกสำหรับผมไปแค่แบบเขาเรียกอะไรพี่เบคนี่คือแบบว่า
เออเออ
เขาคือ legend คือตำนานแต่ผมเกิดมาดูเขาเตะบอลไม่ทัน
เออเออ เออ
จริงๆแล้วหมายถึงรุ่นผมมาดูเขาไม่ทันนะหมายถึงว่าผมไอคนที่เราเห็นในทีวีทุกๆ
เออเออ
เออเออเออ
อาทิตย์ที่เรานั่งดูจริงๆมันคือแก๊งที่ผมเจอรอบแรกมากกว่าผมเลยตื่นเต้นมาก
อืม
อันประกอบไปด้วยใครบ้างอันประกอบไปด้วยใครบ้าง
เก็บอาการไม่อยู่ ตอนนั้นมีมาคัส รัชฟอร์ดมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับแล้วก็มีดาวิดเดกาคือ3คนนั้นเราเห็นทุกอาทิตย์ไงเราเลยตื่นเต้นมากอย่างพี่เบคเราเจอเราดีใจเรารู้สึกแบบโอเคเรา
อืม
complete กัน
เราได้มีเตรียมตัวมาว่าถ้าเจอเราจะคุยอะไรกับเขาบ้าง
ผมตื่นเต้นผมตื่นเต้นมากผมตื่นเต้นมากผมแบบคือผม เข้าใจเวลาแฟนๆเจอศิลปินหรือเจอคนที่ชื่นชอบแล้วอยากจะพูดอะไรบางอย่างเพื่อแบบว่า
เออ ใช่ แกเข้าใจคนที่เขาเจอแกเลยใช่ไหมล่ะ
เข้าใจ ผมคือเวลาเอาจริงๆเวลาผมแบบพยายามจะเขาเรียกอะไรไม่ใช่พยายามหรอกหมายถึงว่าเวลาผมเห็นอะไรจากแฟนคลับมันเทียบเคียงได้เลยกับเวลาที่ผมรู้สึก
อ่า
กับทีมฟุตบอลที่ผมชื่นชอบที่ผม support แต่มันตื่นเต้นแบบผมถ่ายรูปยืนถ่ายรูปกันคือเราแบบผมตัวสั่นผมขาสั่นเลยผมขาสั่นแบบมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเรามันเก็บการไม่อยู่จริงๆแล้วมันก็
เออ เหรอ ยิ้มแย่ปะยิ้มแย่ปะ
ปากอย่างเงี้ย
หรอเนี่ยเซ็นให้ผมตรงนี้หน่อยครับเป็นยังไงครับพี่
แกทำอะไรเสลอเสลอปั๊บแบบพี่ครับพี่ครับแบบเฮ้ย
ไอ้นี่ผมในอีเวนต์นะผมขอให้ผมเคยไปแบบเตะบอลดอกบอลเล่นกันแล้วผมทำบอลตกหน้าเวทีผมก็กระโดดลงไปเก็บแล้วผมก็ปีนขึ้นมาอะไรเงี้ย
แค่เด็กน้อยเลยอ่ะเขาว่ามันเห็นตรงนั้นแล้วมันตื่นเต้น
โอ้
ไม่จริงๆผมแบบตื่นเต้นมากไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับเหมือนพี่เจนนี่เลย
บิงแบ็กใช่ อืม
อุ้ย
เฮ้ย